สวัสดีครับ Khontoood Mongkhol นะฮะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการลับคมนะครับที่เป็นทุกวิธีเลยไม่ว่าคุณจะลับแบบไหนก็ตาม จะลับแท่นลับองศาจะลับมีดจะลับสายพานจะลับมือลับแบบแท่นรูดใดๆก็ตามแต่ล้วนอยู่ใต้เกณฑ์การสร้าง burr นะครับการสร้าง burr burr ก็คือ ผงเหล็กคนไทยเรียกเกสรคมขี้เหล็กผงเหล็กเรียกอะไรก็ตามแต่มันคือผงเหล็กที่ติดอยู่ที่ปลายคมนี้นะครับการลับคมก็คือคุณต้องสร้างมันขึ้นมาให้ได้ทั้งสองด้านสลับกันและกำจัดมันออก นี่ครับมีแค่นี้เลยวิธีการลับคมหลักการมีแค่นี้จริงๆนะฮะแค่นี้เลยไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว วิธีก็คือ คุณเอาหินมาตั้งแบบนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็ปาดไปเลยปาดไปฟืบเวลาคุณปาดอะถ้าคุณปาดด้านซ้ายอะเกสรคมจะขึ้นมาที่ด้านขวาถ้าคุณปาดด้านขวาเกสรคมก็จะมาขึ้นที่ด้านซ้ายและพอมันขึ้นสลับกันทั้งสองด้านแล้วเนี่ยคุณก็ต้องกำจัดเกสรคมนั้นออกไปให้หมด และมีดของคุณก็จะคมหลักการมีแค่นี้นะครับคือการสร้าง burr การสร้างเกสรคม แล้วก็เอ่อเวลาคุณใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยใช้ไปใช้งานตัดเฉือนทั่วไปเนี่ย มันก็จะมี burr เนี่ยมาติดอยู่ที่เกสรคมเอ้ยมาติดอยู่ที่ปลายคมมีดตรงนี้นะครับมันจะติดติดตลอดแนวคมเลย นั่นคือเหตุผลที่ทำให้มีดของคุณทื่อลงทำให้มีดของคุณคมน้อยลงนะครับนั่นคือเหตุผลถ้าคุณสามารถกำจัดผง burr ออกไปได้เนี่ยมีดของคุณก็จะกลับมาคมขึ้นไม่ต้องลับคมก็ได้ครับการกำจัด burr มีมีวิธีอื่นอีกอย่างเช่นสะบัดหนังอย่างอาขัดกับวีนอนนะวีนอนมาทาหนังยังไงได้หมดเลยนะครับแล้วมีดของคุณก็จะกลับมาคมมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ได้คมหวานเหมือนลับหินใหม่นะไม่ได้คมหวานเหมือนลับหินใหม่แต่คมใช้งานได้ คมใช้งานได้เนี่ยหมายถึงอืมมันมันก็คมมากๆนะคมที่กลับมาเพราะว่าในการใช้งานจริงของเราอะเราก็ไม่ได้ ใช้คมหวานอะไรขนาดแบบมานั่งกดเส้นผมทีละเส้นถ้าเป็นมนุษย์ปกติทั่วไปเนี่ยการใช้งานของเขาอะเขาก็คงไม่แบบมานั่งแบบตัดเส้นผมทีละเส้นอย่างนี้เหมือนที่ผมลงอะอันนั้นอะเรียกว่าคมเกินความจำเป็นนะครับเกินความจำเป็นจริงๆเพราะงานทั่วไปที่เราใช้ก็คือปาดตัดเฉือนทั่วไปหั่นอาหารกรีดกล่องกรีดกระดาษลังตัดเชือกถามว่าต้องการคมหวานขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่นะครับแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนที่ผมบอกไปเสมอเลยคือคมกดเส้นผมมันไม่มีประโยชน์อะไรผมทำเพื่อโชว์เพื่อดึงดูดลูกค้าเท่านั้นนะครับทำเพื่อโชว์เท่านั้นย้ำ มันไม่มีประโยชน์นะครับถ้ายื่นมีดให้คุณสองเล่มเนี่ย มีดเล่มที่หนึ่งเป็นมีดคมกดเส้นผม มีดที่สองเป็นเล่มคมกรีดกระดาษทั่วไปกดเส้นผมไม่ได้ผมเดิมพันเลยว่าถ้ายื่นให้คุณสองเล่มนี้แล้วให้คุณหลับตาใช้งานอ่ะคุณแยกไม่ออกหรอกครับมันไม่ได้ต่างอะไรกันที่ผมบอกว่าไม่จำเป็นก็คือแบบนั้นนะครับมันไม่ต่างอะไรกันก็คือมันคำนี้ใช้ได้เสมอเลยคือมันก็แค่มีดมันก็แค่มีดจริงๆฮะต้องถามว่าคุณต้องการอะไรจากมีดหนึ่งเล่มมันไม่ได้ให้ประสบการณ์ที่ว้าวอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับมันก็แค่มีดใช้กรีดตัดเฉือนทั่วไป แล้วต่อให้คุณไปลับคมกดเส้นผมเนี่ยเอาเอาคมลับกดเส้นผมทุยลับคมกดเส้นผมไปเนี่ยแล้วคุณเอาไปปาดกระดาษลังสักสองสามครั้งสี่ห้าครั้งเนี่ยมันก็กดเส้นผมไม่ลงแล้วเพราะมันทื่อลงนะครับนั่นคือที่ผมบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ถ้าเพื่อนๆฝึกลับคมเองแล้วมันกรีดสามารถกรีดกระดาษได้เนี่ยมันก็ถือว่าเพียงพอเหลือเฟือต่อการใช้งานมากแล้วนะครับอย่าไปพยายามทำให้มันแบบกดเส้นผมอะไรขนาดนั้นเลยนะครับมันเสียเวลา แต่ถ้าอยากทำหัวใจหลักมันก็คือการเก็บเกสรคมให้ได้เกลี้ยงที่สุดมันก็จะกดเส้นผมได้นะครับเผลอๆคมที่คุณลับไว้อะอาจจะกดเส้นผมได้แล้วก็ได้แต่คุณอาจจะแค่เก็บเกสรคมได้ไม่ดีพอนะครับทีนี้การกำจัดเกสรคมโดยที่ไม่ลับคมเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะครับอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวผมไปให้ดู อย่างเช่นการสะบัดหนังเนี่ยตัวนี้เป็นของแบรนด์ชอปเปอร์นะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นหนังละเอียดด้านหนึ่งก็จะเป็นหนังหยาบ เป็นหนังแท้นะครับเป็นหนังแท้วิธีก็คือเมื่อคุณใช้ไปเนี่ยใช้งานไปนานๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัดเฉือนทั่วไปแล้วมันเริ่มทื่อก็คือมันมีเกสรคมมาบังแนวคมตรงนี้ ทำให้คมแสดงประสิทธิภาพได้เต็มที่คุณก็ต้องกำจัดเกสรคมนี้ออกไปโดยการที่เอาหนังมาทาสารขัดทาสารขัดแล้วคุณก็ปาดไปเลยปาดขึ้นปาดลงปาดขึ้นปาดลงสักยี่สิบสามสิบวิเนี่ยคมมีดของคุณก็จะดีขึ้นแล้วนะครับเพราะคุณกำจัดเกสรคมออกไปได้คุณกำจัดเกสรเหล็กออกไปได้แล้ว อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนเหตุผลที่มันทื่อลงก็คือคือคมมีดเนี่ยมันจะเป็นตัว V แบบนี้ถูกไหมที่ปลายคมอ่ะพอคุณใช้งานไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีผงเหล็กที่หลุดกร่อนซอกกร่อนออกมาเนี่ยมาบังตัวปลายคมตรงเนี้ยมาบังอยู่แล้วทีเนี้ยสิ่งที่คุณตัดเฉือนไปอ่ะมันก็จะโดนผงเหล็กตรงนี้ใช่ไหมแทนที่จะโดนคมมีดที่เป็นตัว V มันกลับไปโดนผงเหล็กแทนนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงทื่อนะครับ และสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการกำจัดผงเหล็กตรงนี้ออกเพื่อที่จะให้ตัว V มันเนี่ยปลายตัว V เนี่ยกลับมาสัมผัสกับสิ่งของที่คุณตัดได้อย่างเต็มที่นะครับนั่นคือหลักการ และอีกกรณีหนึ่งนะครับที่ทำให้มีดของคุณทื่อลงคมน้อยลงนอกจากเหตุผลจากเกสรคมที่มันติดอยู่ที่ปลายคมเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่คมของคุณ มันเขาเรียกว่าอะไร คือคมมันเป็นแบบนี้ แล้วคุณใช้ไปตัดของแข็งตัดนู่นตัดนี่เรื่อยๆอ่ะ ไอ้ตรงปลายตัว V เนี่ยมันก็จะทู่ลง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 แบบนี้นะครับนั่นคือมันทำให้คมน้อยลงแล้วก็คมทื่อไปในที่สุด การทื่อแบบนี้เนี่ยต้องใช้การลับนะครับต้องใช้การลับคมใช้การสะบัดหนังหรือเก็บเกสรคมเนี่ยไม่ได้ต้องลับคม ส่วนเกสรคมเนี่ยเป็นยังไงผมผมไม่รู้จะเห็นไหมนะฟังเสียงก็ได้เนี่ยด้านนี้ไม่มีเกสรคมนะผมยังไม่ได้ลับด้านนี้ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับไม่มีเสียงเลย ด้านนี้ผมเพิ่งลับมามีเกสรคม อ่ามันคือเสียงของเหล็กที่ติดอยู่ที่ปลายคมนะครับอ่านี่เห็นชัดเลยเห็นชัดเลยนะครับ ตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าเกสรคมเนี่ยขาวๆตรงเนี้ย มันคือผงเหล็กที่ติดอยู่ที่ปลายคมเนี่ยต้องกำจัดตรงนี้แหละครับออกไป แล้วมีดของคุณก็จะกลับมาคมขึ้น ส่วนวิธีลับก็อย่างที่บอกไปครับหัวใจหลักการลับมีดก็คือสร้างเบอร์สลับซ้ายขวาและกำจัดมันออกไปให้ได้เยอะที่สุดมีดของคุณก็จะกลับมาคมนะครับหลักการมีประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นเหล็ก L-Max นะครับของแบรนด์ Kaiser ก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ผมเดาว่าอืม น่าจะห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเดานะคาดเดาจากการลับคม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องเกสรคม ขอบคุณที่รับชมนะฮะบ๊ายบาย